สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะครับ ได้กล้าได้มุ่งกันแล้วไปเนาะช่วงนี้ ฝนตกฝนลงแล้ว ฟ้าวเด้อฟ้าวกล้าเด้อดำไร่ดำนาบัดนี้ ผู้ข้าดีเจป่วงอยู่ทั้งพี่สิเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ได้ข้าวใหม่ก็มาแบ่งกันกินแหน่ผู้ใดเฮ็ดข้าวหลามก็ ฝากมาถึงดีเจป่วงนี่เด้อครับ ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่น้ำโขง งามในช่วงนี้
มดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องหวนหวน เขียดโมเขียดคา คำเหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่หญ้าตีนกับแก ถูกฝนแลกเหี่ยวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภู ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนา รีบนำฟ้าฟ้าวนำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา ม่วนเอ้ย โอ้นอ โอ้นอ โอ้ โอ้ โอ้นอ โอ้ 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 นอ ม่วนเอ้ย ม่วนเสียงกบร้องอบ อบกล่อมลำเนา ผักเม็ก ผักกะเดา ผักกะโดน และผักอีน ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมามีของกิน ฝนแล้งแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงหนองแห่งเหือดหาย มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับลาย บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงรุ่น
หวังว่าทุกคนนะครับคงจะได้รับความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ กับบรรยากาศเก่าๆที่พวกเราหรือว่าพวกท่านหลายคน หรือว่าใครก็ช่างที่ได้ดูนะครับ คงจะรู้สึกไม่มากก็น้อยนะครับ คงจะคิดถึงบ้านนะครับ นึกถึงบุญบ้านบุญบั้งไฟหรือบุญอะไรก็แล้วแต่ซอยจุนะครับ ก็ประทับใจนะครับ ได้เป็นสื่อนะครับนำสิ่งต่างๆที่ได้ไปพบผ่านมานะครับ เห็นกับหูได้ยินกับหูดูกับตานะครับ ก็มาตีแผ่ให้พวกเราหรือพวกท่านทั้งหลายนะครับ ในโลกออนไลน์นะครับ ได้รับชมแล้วก็สัมผัส บางท่านก็ 10 ปี 20 ปีย้ายถิ่นฐานไม่เคยได้กลับบ้านเลยนะครับ ไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมเป็นตัวแทนของชาวอีสานนะครับ อีสานเลือดร้อยครับพี่น้องเอ้ย อีสานเลือดร้อยนะครับ นำเสนอให้ตัวเจ้าได้ม่วนซื่นหัวใจ บ่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละนะครับ ฝากถึงพี่น้องชาวอีสานนะครับ ทุกคน อย่าสู่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของเด้อ ภาษาถิ่น อย่าสู่ลืมเด็ดขาด มาอยู่กรุงเทพฯอย่าสู่ลืมนะครับ กำเนิดเจ้าของมาจั่งใดเด้อ อ้ายน้อง ฝากไว้ส่ำนั้นล่ะครับ ไปแล้ว